ห้าสามหนึ่งกับสี่สามหนึ่งนะครับให้ไว้เพื่อไปพิจารณาดู เขียนอีหยังล่ะเขียนผิดแล้วก็ขาบ่ได้ทีละ ที่เขียนสามแปดไปเขียนหกแปดมันจะถือสมบูรณ์ โอ้
อืมสามแปดงาม แปดสองมันดัง
เออมันดังแฮงโพดเพียงนี้ตัวน่ะ
เลขบนเลยบ่เนี่ย
<coughs> เลขบน มีสองมีหกมีสี่ สองสี่หก เป็นหลัก สองสี่หกเป็นหลัก อ่า สี่เก้า สี่สาม สี่สอง สี่สองก็ออกไปแล้ว โอ้ยังเด้อเว้ยสี่สองมันออกสองสี่เลย สี่สองหกสอง
คิดว่าเลขมันจะมาตัวเก่าอยู่
อืม ยังคิดว่ามันสอกตัวเก่า สี่สองหกสอง ยังยังยังคิดอยู่เลยยังว่าจะออกตัวเก่าให้ไปตัวเดียวเลยปะ
อืม
ฮะ
ตัวเดียวเลยวัดใจก็ได้จุดธูปปู่ใหญ่ไง
ยังยังยัง
จุดธูปปู่ใหญ่โค้งสุดท้าย
อืม สองตัวนี้ สองเก้าสองสาม สองห้า
งวดวันหนึ่งจุดใดตัวใดกับตัวเก่าๆครับได้สองสี่กับสองหก <laughs> เรื่องงวดนี้ ในส่วนโค้งสุดท้ายนะครับจะจุดธูปปู่ธรรมให้ นะครับหาเพิ่นให้ลูกหลานพ่อได้เบิดหนี้เบิดสินพอมีเงินใส่นะครับ ปู่ธรรมองครักษ์นะครับเพิ่นดูแลลูกหลานครับ
เก้า หกสาม หกห้า
ทีนี้เน้นวงกลมแดงไปเลยนะครับเลขวิ่งกันจะ
เลขวิ่ง เลขวิ่งมันก็มีหนึ่งมีหก มีสามมีเจ็ด มีหก มีหนึ่ง มีสามมีเจ็ดแต่เจ้าของมักสามกับหกเนี่ย
มักตัวใดก็ค่อยวงกลมให้เพิ่น
อืม อืม เลขวิ่ง แต่ว่าเลขมันส้นนั่น สอง สี่หก ชนนะ
ออกตัวเก่าก็เป็นไปได้เลยครับ
คนที่ตกใจก็ย้อนมันสอบ
เอาสีแดงเอาสีแดงเขียน
คนที่ตกใจก็ย้อนมันออกนี่ติสองสี่หกนี่ติ
สองตัววงให้เพื่อนน้ำแน่ได้เลขวิ่งอ่ะวงให้เพื่อนน้ำแน่ ที่กรอบเพื่อนเลขวิ่ง เลขวิ่งสำหรับพ่อใหญ่ใจหรือลุงใจนี่เข้าทุกงวดนะ
วิ่งไม่ค่อยพลาดมันก็ได้
อืม เมื่อกี้ก็สองสี่หกเต็มเต็ม วิ่งสามตัว
ตัวหนึ่งดีพอดีมันสองหกเกียรเด้อ
อืม
เลขวิ่งเฉพาะเลขวิ่งเนี่ย
จับคู่บนให้หน่อยนะบน สักสองคู่
บนเนาะ
หรือว่าใครชอบต่างก็ตั้งหาก
ใครสอบต่างกันแล้วแต่เนาะ บน นะครับ บนนี่นะ บนนี้ เลขวิ่งมีสี่หกสาม
ล่างน้ำเดล่าง
ล่าง ล่างมันหลักสาม ล่างตรงนี้สาม
เนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
อืม
ครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับผม
จอกต่ำๆนี่ล่ะเลขตรงนี้มันก็จอกต่ำๆโอ้สองเก้าสองเก้าสองสาม สองหกบ่มีสองหกก็อย่ามันออกตัวเก่าๆอยู่ดอก สี่สองหกสองหกสี่เนาะ เอา สำหรับงวดวันที่สิบโอ้โหบ่ได้เขียนวันที่ เขียนที่วะ เน้นๆวันที่หนึ่งเนาะ
สิงหา หกแปด
ตัวนี้ต้อง เฉพาะล่าง เน้นหลักสาม เน้นไปที่หลักสามล่าง
อธิบาย
ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับ มีหกมีหนึ่ง มีสามมีเจ็ด แต่ผมมักอยู่ก็คือ มีหกกับสามนี่นะครับหกกับสาม หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่จับใส่กันนะครับ จับใส่กันจังสี่ สามหนึ่ง สามหก หรือว่าเจ็ดหกก็สิสามเจ็ดก็สิเนาะ ผมที่ผมจับให้นะครับ จับให้ เฉพาะเลขสูตรมันส่วนกันมันก็ส่วนอยู่ที่สองที่สี่ที่หกนะครับ หรือว่ามันสิมาตัวเก่านี่ก็บ่แน่นอนเนาะ
อืม
มันอาจจะออก สี่สองหกหรือว่า สองสี่หกหรือสองหกสี่จังซี่ โตดไว้แน่เพราะเลขส้นมันส้นอยู่ที่สามโตที่โตที่มันออกแล้วนะครับ นี่ ผมก็จับ ที่เลขส้นนี่แหละครับนี่ เพราะว่ามันมีเก้ามีหกเนี่ยมันก็มีสองเก้า สองสามสองห้าเนาะมีหกเก้า หกสามแล้วก็หกห้า ส่วนที่ผมขีดให้ก็คือสองห้า แล้วก็สามหกแล้วก็หกห้า
ล่างอันนี้
ล่างนะครับล่างนี่ผมจับเลข วิ่งมานะครับ คือผมว่าจังไดก็คือสิมาสามเนาะ ผมก็สิ
เด่นที่สามนะครับล่าง
เด่นที่สามล่างเด่นที่สาม มันก็สิมีสามสองสามหกสามสี่สาม
สามนี่หลักสิบเลยบ่ลุง
สามแปดสามหลักสิบผมจับหลักสามมันเป็นหลักสิบ
อืม
แล้วก็สิ มี หกสี่หกแปด
กันกันล่องๆไว้
กั้นกั้นไว้คือหกสี่กับหกแปดเนาะ ส่วนที่ผมมาก็คือหกกับสาม งวดนี้นะครับ ขันมักก็จัดขันบ่มักก็ผ่านเพราะว่าเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะ เลขก็มีเขามีหลุดแต่บ่มีเลขดับ เขาคิดว่ามันดับ
วันนี้ว่ามีเลขดับบ่
เขาคิดว่าเลขดับมันก็ มักออกได้คือเก่า
อืม
อืม
เลขดับก็ออกได้คือเก่า
เลขดับออกได้คือเก่า แต่มันมีศูนย์แต่ผมบ่ได้จับศูนย์ใส่ดอกงวดนี้ ว่าเจ้าได้จับศูนย์ใส่ให้
ศูนย์พันเลยบอกวันนี้
กันศูนย์กันศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะ
อืม
เออ
ตัวเก่าอีก
กันลักมากลักศูนย์ก็เอาศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อ
ครับ อ่ะขอบคุณลุงใจครับสำหรับแนวทางวันนี้ นะ มักกระจัดขัดกับพาน
ผ่าน
อืม ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เป็นแนวทางให้เลือก
อืม
วันห้ามักเนาะ
ครับ ขอขอบคุณลุงใจครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามสูตรมันก็ส้นอยู่หันน่ะ